อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 พรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วันเสาร์ที่ 2 เมษายน เวลา 23:30 น.แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดพบกับเลสเตอร์ซิตี้ ณ สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ฟุตบอล HD1 ผลงานของแมนยูจัดว่าค่อนข้างย่ำแย่ในช่วงหลังสำหรับลูกทีมของราล์ฟ รังนิกที่คว้าชัยชนะมาได้เกมเดียวจาก 5 นัดรวมทุกรายการ ล่าสุดเพิ่งจะตกรอบในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจากการถูกแอตเลติโกมาดริดบุกมาเขี่ยชนะคาบ้าน 0-1 เมื่อกลางเดือนมีนาที่ผ่านมา ส่วนในเกมลีกพวกเขาหล่นมารั้งอันดับ 6 มีแต้มตามหลังอาร์เซนอลอันดับ 4 อยู่ 4 แต้ม แถมยังแข่งขันมากกว่าอาร์เซนอลอยู่ 1 นัด ความพร้อมก่อนเกมจะไม่สามารถใช้งานเอดิสัน คาวานี่ที่ได้รับบาดเจ็บจากการรับใช้ชาติ ส่วนในรายของลาเฟลวารานยังคงต้องรอทดสอบความฟิตก่อนเกมอีกครั้ง ส่วนเลสเตอร์แม้ผลงานในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกของพวกเขาจะยอดเยี่ยมด้วยการผ่านแรนเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ แต่ผลงานในลีกยังคงเอาแน่เอานอนไม่ได้ ล่าสุดกลับมาคว้าชัยชนะเหนือเบรนท์ฟอร์ดได้ 2-1 รั้งอันดับ 10 ของตาราง แต่ก็แทบไม่มีอะไรต้องลุ้นแล้วในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ความพร้อมก่อนเกมจะยังไม่สามารถใช้งานแข้งตัวหลักอย่างวิลเฟรด เอนดิดี และอันเบอร์ทราน และเดนนี่วอร์ดในเกมนี้ได้แน่นอนแล้ว ส่วนรายของเจมี่วาร์ดี้ อเดโมล่า ลุกแมน มาร์ค อัลเบตัน และเวสลีย์ โฟฟาน่า ยังต้องลุ้นว่าจะมีชื่อลงสนามในเกมนี้หรือไม่ คาร์ลตัน โค ตำนานกองหน้าของขุนค้อนเวสต์แฮม ออกโรงเตือนดีแคนไรซ์ มิดฟิลด์กัปตันหนุ่ม ว่าไม่ควรคิดย้ายออกจากทัพขุนค้อนไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามข่าวลือ เพราะเป็นทีมที่อ่อนกว่าต้นสังกัดปัจจุบันนั่นเอง คำถามที่ฮอตสุด คนอยากรู้มากที่สุดในช่วงนี้ก็คือ ฤดูกาลหน้าดีแคนไรซ์จะย้ายไปค้าแข้งให้กับทีมไหน แต่ส่วนตัวมองว่าจริงๆ เขาไม่จำเป็นจะต้องย้ายออกจากเวสต์แฮมเลยด้วยซ้ำ แถมค่าตัวที่เดวิดมอยตั้งไว้ก็สูงลิบจนไม่มีใครกล้าติดต่ออีกต่างหาก ผมไม่คิดว่าเชลซีจะบุ่มบ่ามเดินเกมในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้แน่นอน เพราะพวกเขายังไม่รู้เลยว่าใครจะเป็นเจ้าของสโมสรคนใหม่ และมีนโยบายการอัดฉีดเม็ดเงินยังไง ส่วนแมนยูน่ะเหรอ ไม่เอาน่า ปัจจุบันพวกเขาไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดของโลกอีกแล้ว ฉะนั้นถ้าอยู่กับเวสต์แฮมก็ประสบความสำเร็จได้เท่ากัน คุณจะพาตัวเองไปอยู่ที่นั่นให้วุ่นวายทำไม ฟังชัดๆนะ เวสต์แฮมจะจบฤดูกาลด้วยอันดับที่เหนือกว่าแมนยูไนเต็ด ผมกล้าพูดเต็มปากเลย แม้คนที่ไม่เห็นด้วยจะเยอะแค่ไหนก็ตาม ฉะนั้นในเมื่อเราเป็นทีมที่ดีกว่า ทำไมจะต้องยอมเสียนักเตะที่ดีที่สุดให้กับทีมรองบ่อนด้วยล่ะ และหากไม่มีอะไรผิดพลาด ดีแคนไรซ์จะอยู่ค้าแข้งที่อัปตันพาร์คต่อไป ลุยส์ เอนริเก้ผู้จัดการทีมชาติสเปนออกโรงตอบสื่อด้วยตัวเอง หลังตกเป็นข่าวลือมาตลอดว่าอาจจะหันไปรับงานคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อจากราฟ ฟรังนิกในช่วงซัมเมอร์นี้ แน่นอนว่าผมได้อ่านข่าวลือระหว่างตัวเองกับแมนยูแล้วมาบ้างพอสมควร แต่มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่พิเศษแต่อย่างใด เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่อยู่ใน plan อนาคตอันใกล้นี้เลย ย้ำอีกครั้งนะเผื่อใครจะลืมไปแล้ว ผมจะอยู่คุมทีมชาติสเปนในฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์ช่วงปลายปีนี้แน่นอน ฉะนั้นจะไม่มีวันลาออกไปรับงานกับสโมสรไหน ก่อนถึงเวลาอันยิ่งใหญ่นั้นเด็ดขาด ผมเคยให้คำมั่นสัญญากับเหล่านักเตะเอาไว้แล้ว แน่นอนว่ารวมถึงสตาฟโค้ชกับแฟนบอลทั้งประเทศ ฉะนั้นต่อให้เกิดอะไรขึ้น หลุยส์ เอนริเก้คนนี้จะไม่มีวันเปลี่ยนใจ ศึกฟุตบอลโลกคือทัวร์นาเมนต์ใหญ่ที่สุดสำหรับเกมระดับชาติ แถมปีนี้ยังเลื่อนการแข่งขันออกไปเป็นช่วงปลายปี ผมกล้าพูดได้เลยว่าไม่มีอะไรที่ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้น กับการโลดแล่นอยู่ในวงการฟุตบอลโลกได้มากกว่านี้อีกแล้ว แถมผมยังได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากหน่วยงานที่ดูแลทีมชาติ รวมไปถึงสมาพันธ์ฟุตบอลสเปน คงไม่ต้องอธิบายอะไรให้มากกว่านี้แล้วมั้ง ผมกำลังทำงานอยู่ในจุดที่ตัวเองต้องการมากที่สุดยังไงล่ะ จากข่าวดราม่าใหญ่โตสำหรับอนาคตของเชลซี หลังจากการโดนเอฟเฟกต์อย่างหนักหน่วง จากการที่รัฐบาลอังกฤษประกาศคว่ำบาตรโรมัน อับราโมวิชเจ้าของทีมชาวรัสเซีย ทำให้โดนระงับเกี่ยวกับธุรกรรมการเงินทั้งหมด ซึ่งพวกเขากำลังมีปัญหาตามมามากมาย โดยเฉพาะเรื่องทิศทาง โดยเฉพาะเรื่องของการเดินทาง เสี่ยหมีต้องยอมมอบสิทธิ์ให้กับรัฐบาลเข้ามาดูแลเกี่ยวกับการเทคโอเวอร์สโมสร เรียกง่ายๆคือสิทธิ์จะอยู่ที่รัฐบาลเต็มๆ ส่วนเสี่ยหมีจะไม่ได้เงินแม้แต่แดงเดียว ซึ่งสาเหตุหลักก็มาจากการที่โรมัน อับราโมวิชมีความใกล้ชิดกับวลาดิเมียร์ ปูติน ผู้นำรัสเซียที่ประกาศสงครามบุกยูเครน ซึ่งเคสของเสี่ยหมีที่โดนเข้ามาควบคุมกิจการไม่ใช่เคสแรกที่เกิดขึ้นในโลกลูกหนัง ก่อนหน้านี้ก็มีหลายสโมสรที่ถูกควบคุมกิจการเช่นกัน โดยเฉพาะเรื่องเงินทองทอง เอาเป็นว่ามีทีมไหนบ้างที่โดนแบบนี้ ลองไปติดตามกันครับ 1. ดาร์บี้เคาน์ตี้ ดาร์บี้ทีมชื่อดังที่เคยโลดแล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แต่ตอนนี้ความยิ่งใหญ่เหล่านั้นได้จางหายไปหมดแล้ว หากเวย์น รูนี่ตำนานหัวหอกแมนยูไนเต็ดไม่ได้ทำงานเป็นกุนซือ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเด็กรุ่นใหม่จะมีใครติดตามแกะเขาเหล็กบ้างหรือเปล่า ปัจจุบันดาร์บี้หนึ่งในสโมสรเก่าแก่ที่สุดของวงการฟุตบอลอังกฤษ ถูกลงโทษตัดแต้มถึง 21 แต้ม ตั้งแต่ปลายเดือนกันยาปี 2021 เนื่องจากประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนักช่วงโควิด -19 ระบาดแรกๆ และกระทำผิดกฎการเงินอย่างร้ายแรง ในช่วงเมลมอริสเจ้าของสโมสรคนเก่ายังอยู่ เลยต้องยอมให้ EFL เข้าควบคุมกิจการ ถึงขั้นที่รูนี่ต้องควักเงินส่วนตัว ช่วยเหลือทีมสตาฟโค้ชที่ไม่ได้รับค่าจ้าง และนำเงินไปจ่ายเป็นค่าเดินทาง และค่าที่พักให้นักเตะ เมื่อต้องออกไปเยือนคู่แข่ง จากอันดับ 12 ของตาราง เคยร่วงมาอยู่บ๊วยเดอะแชมเปี้ยนชิพด้วยคะแนน-3 กันนั้น แกะเขาเหล็กตามหลังโซนทีมปลอดภัยอยู่ถึง 18 แต้ม หลังผ่านไป 17 นัด แต่รูนี่พาทีมต่อสู้จนขยับขึ้นมารั้งอันดับ 23 รั้งรองบ๊วย ตามหลังโซนปลอดภัยแค่ 6 คะแนน ยังเหลืออีก 8 นัดให้ลุ้น อย่างน้อยต่อให้มรสุมจะถาโถมแค่ไหน ดาร์บี้ก็ยังสู้สุดใจ และมารอดูว่าจะมีโอกาสรอดตกชั้นหรือไม่ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2008 พอร์ตสมัธเคยเป็นทีมที่มาแรงแซงโค้ง คว้าแชมป์ FA คัพ โดยมีนักเตะชื่อดังมากมายเช่น โซแคมเบล เอ็นวันโกคานู เกล็นจอห์นสัน เดวิดเจมส์ แต่ณวันนี้พวกเขาเป็นเพียงทีมระดับลีกวันไม่มีใครสนใจอีกแล้ว ในวันที่เดอะปอมปีมีนักเตะดังๆอยู่ในทีม แต่กลับกลายเป็นว่ามีปัญหาการเงิน และการเงินนั้นได้ทำลายความยิ่งใหญ่ของพวกเขาให้พังทลายไปจนหมดสิ้น ทั้งเรื่องค้างค่าเหนื่อยนักเตะและไม่ยอมจ่ายภาษี 7.5 ล้านปอนด์ ทำให้ถูกตัดแต้มและหล่นไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพ หนักที่สุดคือโดนตัดแต้มบานเบอร์จนหล่นไปสู่ลีกทูด้วยซ้ำ จนโดนควบคุมกิจการในที่สุด กว่าจะลืมตาอ้าปากได้ ก็หลังในปี 2013 สโมสรพ้นจากการควบคุมกิจการ โดยกลุ่มทุนของแฟนบอลตัวเองที่ช่วยกันลงขัน ซึ่ง 4 ปีต่อมาพอร์ตมัธก็ขยับจากลีกทูมาสู่ลีกวันได้สำเร็จ แต่ด้วยความที่เงินก็ไม่ได้มากมายมหาศาล ทำให้ตอนนี้ปอมปียังคงโลดแล่นอยู่ในทีมระดับลีกวันเท่านั้น ทิ้งไว้เพียงประวัติศาสตร์ที่เคยเป็นแชมป์ลีก 4 ดิวิชั่นทีมแรกของอังกฤษ 3. โบตันวันเดอร์เลอร์ อีกหนึ่งสโมสรที่เคยโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกไม่ต่ำกว่า 10 ฤดูกาล มีนักเตะโด่งดังค้าแข้งมากมายไม่ว่าจะเป็น เควินเดวี่ เควินโนแลน หรือแกรี่เคฮิล ซึ่งส่วนหนึ่งเคยรวมดาวแก่ระดับโลกเอาไว้ในทีมเช่น อีวานคัมโป อดีตกองหลังเรอัลมาดริด ยูริจอร์เกฟ อดีตดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์ฟุตบอลโลกปี 98 และเจเจโอโคชา จอมคลาสสิกชาวไนจีเรีย ยุคที่แซมอาลาไดซ์ คู่บังเหียนโบตันติดท็อป 10 อยู่หลายครั้ง และเคยไปเล่นในเวทียุโรปมาแล้วด้วย แมตช์ความทรงจำก็คือบุกไปยันเสมอบาเยิร์นมิวนิก 2-2 แต่วงการฟุตบอลถ้าคุณเป็นทีมเล็กๆก็ไม่มีอะไรจีรังอยู่แล้ว เพราะโบตันเจอเรื่องสุดช็อกเมื่อต้องกระเด็นไปสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพในปี 2012 การตกชั้นครั้งนั้นทำให้โบตันเจอหายนะครั้งใหญ่ สโมสรมีหนี้ติดตัวอยู่ถึง 136.5 ล้านปอนด์ และเมื่อลงมาลีกล่าง รายได้ก็เข้าสู่สโมสรน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะค่าลิขสิทธิ์ที่หายวับไปกับตา ส่วนนักเตะชื่อดังก็ทยอยย้ายต่อเนื่อง เนื่องจากสโมสรไม่ต้องการแบกรับภาระค่าเหนื่อยก้อนโต โบตันมีปัญหาการเงินมาโดยตลอด นักเตะเคยประท้วงด้วยการไม่ยอมลงแข่งขันเพราะไม่ได้รับค่าจ้าง อีกทั้งต้องปิดสนามซ้อมเพื่อประหยัดงบ หนี้สินที่ค้างอยู่ก็ไม่สามารถชำระได้ สุดท้าย EFL ต้องควบคุมกิจการตามระเบียบ พร้อมกับตัด 12 คะแนน และเหลือผู้เล่นที่ใช้งานได้แค่ 5 คนเมื่อปี 2019 จนต้องดันเด็กเยาวชนขึ้นมา ดีที่มีกลุ่มทุนใหม่เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสร ทำให้สถานการณ์ของโบตันดูดีขึ้นกว่าแต่ก่อน โดยเพิ่งยกระดับเลื่อนชั้นจากลีกทูขึ้นสู่ลีกวันได้สำเร็จในซีซั่นนี้